ก็อยากให้ดูว่าตัวเองมีจุดอ่อนตรงไหนอะค่ะอ่อนตรงไหนแล้วก็เน้นให้มากๆก็ตอนแรกคืออ่อน listening มากคิดว่าถ้าเกิดว่า listening ไม่ขึ้นเนี่ยยังไงก็ไม่ได้
ถูกต้อง
เพราะว่าตอนแรกก็คือรู้สึกว่า reading เนี่ยเริ่มได้แล้ว
เออ
แล้วก็ค่อยๆมา structure แล้วก็แต่ว่าที่เหลือสุดท้ายยากสุดคือ
เออ
listening
ใช่
ก็ต้องแบบว่ารู้ว่าเป็นจุดอ่อนต้องพยายามอัพให้มันขึ้นนะคะ
อืม ดีมาก
ไม่งั้นมันก็ฉุดอย่างอื่นหมดเลย
ดีมาก
ประมาณนั้นนะคะ
โอเคนะนี่ลึกซึ้งมากคือเลยครับรู้รั่วรู้จุดอ่อนไหนก็คือเลยครับแก้จุดนั้นจบ the end นะฮะแต่หนูเชื่อใช่ไหมสมาธิเกี่ยวนะโอเคอันสุดท้ายจะพูดอะไรเกี่ยวกับอาจารย์บุญชัยหรือ Fast English บ้างไหมมีส่วนที่ช่วยให้ชีวิตดูดีขึ้นบ้างไหมแล้วก็ทำให้เรียนเก่งขึ้นบ้างไหมหนูรู้นะอาจารย์จะฟังอะไร
ก็เวลามาเรียนแล้วรู้สึกกลับไปแล้วแบบว่ามันเหมือนฮึกเหิมขึ้นนะคะคือแบบบางทีถ้าเกิดอ่านอยู่บ้านอาจจะแบบว่า
จะไปลบใช่ไหม สักแต่พูดยากันนะ
ไม่ใช่ อาจารย์ให้กำลังใจอะค่ะเหมือนว่าอาจารย์พูดแล้วแบบว่า
ขอบคุณมาก
เออนะ จะพยายามกลับไปพยายามต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มากเลยเหรอ
มันจะเป็นแบบแง่บวกอะค่ะถ้าอยู่บ้านทำเดี๋ยวแบบทำสักพักเบื่อก็แบบว่า เอาไว้ก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ขอบคุณมาก
แต่ว่าถ้าเกิดมาแล้วแบบจะกระตือรือร้นขึ้นนะคะ
ขอบคุณมากแล้วนี่มาบ่อยไหม มาเรียนบ่อยไหม
ก็ เรียนหนูเรียนทุกวันค่ะแต่พอสอบเสร็จ่ก็ไม่ได้มาค่ะ
นี ถูกต้องไม่ต้อง
ไม่ใช่หนูต้องสอบ
ก็จบแล้วดิใช่
หนูต้องสอบ GMAT ต่อค่ะหนูก็เลยต้องไปอ่าน GMAT
ดีมากเลยโอเคนะ
ค่ะ
สิ่งที่อาจารย์ feel ได้คือดูปอพี่มนต์มันเป็นคนธรรมชาติมากโอเคพูดจากใจพูดจาก heart ใช่ป่ะแล้วที่สำคัญก็คือว่าธรรมชาติก็คือพลังสูงสุดโอเคอ่อนจุดไหนก็แก้จุดนั้นเนี่ยแล้วก็นะครับก่อนสอบก็ขยันสักหน่อย1 เดือนล่วงหน้าโอเคสอบเสร็จก็ไม่ต้องมาเลยนะ <laughs> พอมาจบพอจบแล้วทุกอย่างนะที่ทำงานคืออาจารย์ขอตั้งจิตให้หนูประสบความสำเร็จมากๆเลยอาจารย์ประทับใจมากพรุ่งนี้จะไปแล้วดูกรุณาเสียสละเวลามีค่าโอเคก็ขอมอบไปครับ voucher 500 บาทนะฮะของครับ Sizzler นักเรียนงงทำไมมี 100 บาทอยู่ข้างหลังนะครับเพราะ voucher ของ Sizzler ก็คือ 200 บาทต่อใบนะฮะแต่เรากลุ้มใจมากระหว่างบุญชัยกับดุสอนว่าจะรวมอีก500 ก็เลยให้อีก 100 เป็น cash <laughs> ขอมอบให้ครับคุณพิมลวรรณหน่อยครับตบมือหน่อยครับ thank you นะครับขอให้ประสบความสำเร็จเยอะๆมีบุญมีวาสนามีบารมีนะคิดสิ่งใดขอให้สำเร็จสมตามความปรารถนานะแล้วก็เจริญรุ่งเรืองรวยๆโอเคและมีความสุขมากๆแต่ปีใหม่นี้ตบมืออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากนะครับ thank you โอเค she's so kind she's so natural โอเค and she's so encouraged นะฮะสรุปก็คือนี่เป็นตัวอย่างแล้วว่าพระคาถาชินบัญชร9จบต่อวันเนี่ยบวกกับนะครับจุดมุ่งหมายชีวิตย่อมประสบความสำเร็จจริงไม่จริงเธอก็ได้อีกเคสหนึ่งไปแล้วตบมืออาจารย์นะครับ Thank you very much. Bye.